今天和林老师来学有生命没有生命吧 มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตกันเถอะ 同学们你们好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ปิดเทอมไปแล้ว รู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้ค่ะ 老师มีหนึ่งคลิปวิดีโอมาเริ่มต้นการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ในเรื่องของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว准备好了吗 เก่งมากๆค่ะ ในภาษาจีน สิ่งมีชีวิต เราจะพูดคำว่า有生命 อีกหนึ่งรอบนะคะ有生命 เก่งมากๆค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิต ในภาษาจีน เราจะพูดคำว่า没有生命 อีกหนึ่งรอบนะคะ没有生命 เก่งมากๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ สิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิตเป็นภาษาจีนแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกันเถอะค่ะ ภาพที่ 1 เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ ปลานั่นเอง ปลาในภาษาจีน เราจะพูดคำว่า 鱼 鱼 ภาพที่ 2 นก เอ๊ะ ในภาษาจีนเราเรียนไปแล้วนะคะ นกภาษาจีน เราจะพูดคำว่าอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ เหนียว เหนียว ภาพที่ 3 ภาพต้นไม้ ในภาษาจีน เราจะพูดคำว่า 树 อีกหนึ่งรอบนะคะ 树 ภาพที่ 4 คุณแม่ ในภาษาจีนเราจะพูดคำว่าอะไรนะคะ เก่งมากๆค่ะ 妈妈 อีกหนึ่งรอบนะคะ 妈妈โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ในภาษาจีนทั้งหมดไป 4 คำแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นคิวของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้าง สิ่งไม่มีชีวิต ในภาษาจีนเราจะพูดคำว่าอะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ没有生命เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า没有生命สิ่งไม่มีชีวิตจะมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ภาพที่ 1 เลยค่ะ เอ๊ะว่าแต่เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ ภาพหนังสือนั่นเอง หนังสือในภาษาจีน เราจะพูดคำว่าชูอีกหนึ่งรอบนะคะชูต่อไปค่ะ ภาพที่ 2 เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพดินสอ ดินสอในภาษาจีน เราจะพูดคำว่าเชียนปีเชียนปีต่อไปภาพที่ 3 ค่ะเด็กๆ ภาพพระอาทิตย์ เราจะพูดคำว่าไท่หยาง อีกหนึ่งรอบนะคะไท่หยาง ภาพที่ 4 ค่ะเด็กๆ เอ๊ะอะไรนะวิบวับวิบวับ เก่งมากๆค่ะ ดาวนั่นเอง ดาวในภาษาจีน เราจะพูดคำว่าซิงซิงอีกหนึ่งรอบนะคะซิงซิงเก่งมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต有生命และสิ่งไม่มีชีวิต没有生命กันไปแล้ว เด็กๆ แยกแยะออกกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งไหนคือ有生命หรือสิ่งไหนคือ没有生命เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ก่อนจะจากกันไป เราซื่อมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทบทวนเรื่อง有生命กับ没有生命นะคะ เราซื่อหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้เราซื่อขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน